สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับ episode นี้หวานจะมา spoil ค่ะ ในเรื่องขอให้เธอเจอแฟนแบบฉันนะคะ เรื่องนี้มันมีต้นฉบับเนาะเป็นเหมือนละครเกาหลีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยดูในเวอร์ชั่นเกาหลีมาก็น่าจะมีความคุ้นเคยดีเป็นเรื่องราวชีวิตของ4ชายหนุ่ม ซึ่งก็จะมีสาวๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องราวของความรักนะคะ ในเรื่องมันไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลายๆท่านที่แบบคือละครในแต่ละเรื่องมันก็ไม่ได้สร้างมาสำหรับทุกคนเนาะ บางท่านอาจจะดูแบบขอให้เธอเจอแฟนแบบฉันแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไร้สาระจังเลย นางเอกก็อายุ 29 แล้วทำไมยังจะต้องมาร้องไห้กระซิกกระซิกนะคะ เสียใจให้กับแบบผู้ชายที่เขาแบบยังไงดีตัวเองแอบชอบอยู่ แต่ว่าไม่เคยไปสารภาพรักกับเขา แล้วก็เห็นผู้ชายคนนั้นไปออกเดทกับผู้หญิงคนอื่น ไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นอะไรแบบนี้แล้วมานั่งเสียใจนะคะ ก็ใจเย็นๆนิดนึง เพราะฉะนั้นในแนวแบบโรแมนติกใสๆแบบไร้สาระแบบนี้อาจจะไม่ใช่แนวของเพื่อนๆที่แบบรู้สึกรำคาญ <laughs> ในช่วงที่ดู 5 ตอนแรกแล้วยังไม่รู้สึกสนุกเลย เพื่อนๆต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ อย่าทนดูค่ะบอกเลย <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นลองไปกดดูเรื่องอื่นนะคะ ก็อาจจะเจอซีรีส์นะคะละครที่ถูกจริตกับเราก็ได้นะคะ หรือว่าถ้านึกไม่ออกจริงเดี๋ยวถามแอดหวานมาที่ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ว่าอยากดูแนวไหนเดี๋ยวหวานแนะนำให้เพราะปกติแล้วหวานก็ดูทุกแนวอยู่แล้วนะคะ ส่วนในตอนนี้คือแบบมันเป็นขอให้เธอเจอแฟนกับฉันมันเป็นแนวที่ดูแล้วไม่ต้องใช้สมองอะไรเลย <laughs> ดูแล้วผ่อนคลายอะค่ะก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาไว้ดูนะคะ คั่นกับเรื่องอื่นๆนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของต้นฉบับของเรื่องนี้มันก็มีอุปสรรคความรักของนางเอกแล้วก็พระเอกเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ คือมันจะมีเหมือนกับช่วงที่อดีตแฟนสาวนะคะของเย่หานนะคะ ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วเนี่ยนะแล้วพวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ แล้วทีนี้อดีตแฟนของพระเอกเนี่ยก็คือเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้ด้วยมิตรภาพของความเป็นเพื่อนที่ยังคงมีอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้พระเอกของพวกเรานั้นแบบมีความเสียใจอยู่เนาะกับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของอดีตแฟนสาวแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาได้เจอกับนางเอกไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้มีเขาเรียกว่าสะดุดลงจนเกือบถึงขั้นที่แบบจะต้องเลิกลากันไปเลยนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ กลุ่มของเพื่อนผู้ชายเนี่ยเขาก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ในช่วงที่เป็น นักเรียนมัธยมปลายมาตั้งแต่เล็กๆนะคะก็สนิทกันมาเรื่อยๆแล้วจากนั้นก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันส่วนพระเอกนั้นนะคะในช่วงที่แบบอายุ30ขึ้นไปแล้วการงานมั่นคงแล้วเขาก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะก็เป็นโค้ชทางด้านของยิมของทางด้านกีฬาก็คือนางเอกของพวกเราค่ะหลี่เซียวเซียวนั่นแหละนะคะซึ่งหลี่เซียวเซียวเองอายุก็29นะคะก็จะขึ้น30แล้วเช่นเดียวกันแล้วก็ชอบผู้ชายนะคะก็คือชอบคุณชูอยู่ <laughs> ชอบคุณชูอยู่นะคะแต่ว่าคุณชูนั้นก็แบบ ยังไงดีล่ะครอบครัวนั้นเร่งให้แต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่บังเอิญได้ไปเจอนะคะคุณถงอีกทีหนึ่งค่ะก็เลยทำให้ไม่สามารถจะมาบรรจบกับหลี่เซียวเซียวนางเอกของพวกเราได้นะคะแต่ณจุดนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเย่หานนั้นก็รออยู่แล้วเย่หานนั้นประทับใจแล้วก็หลงรักนางเอกของพวกเราตั้งแต่เป็นรักแรกพบเลยนะคะแต่ว่านางเอกนั้นยังไม่รู้เรื่องณจุดนั้นในช่วงเริ่มต้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยการที่แบบมันมีเรื่องมีราวเหตุของความบังเอิญที่พระเอกของพวกเราก็สร้างขึ้นเช่นเดียวกันนะคะก็ทำให้เจอแล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนางเอกเรื่อยๆจนกระทั่งทั้งคู่ก็เปิดใจนะคะก็ได้คบหากันนั่นเองค่ะแต่ว่านะคะในจุดที่นางเอกของพวกเรามีความรู้สึกเศร้ากับความสัมพันธ์ที่เป็นรักที่แอบรักเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยก็ทางด้านเย่หานนั้นก็มาอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาเช่นกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็แบบเจอกันน่ะมันเป็น คนรู้จักนะในช่วงเวลาที่โตขึ้นนั่นเองพวกเขามีงานมีการทำกันหมดแล้วนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนๆนะคะอย่างชูเจียเฉิงเองเนี่ยหลังจากที่เขาแบบรู้ว่าเย่หานเพื่อนของเขานั้นชอบหลี่เซียวเซียวใช่ไหมคะเขาก็ไปคุยกับเย่หานโดยตรงเลยนะประมาณว่าเขาก็รู้มาว่าหลี่เซียวเซียวนั้น มีใจชอบเขานะอะไรแบบนี้นายมีปัญหาอะไรไหมเย่หานนั้นก็เข้าใจเรื่องราวนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ทางด้านตัวละครชูเจียเฉิงก็เป็นตัวละครที่ดีด้วยนะคะแล้วก็คอยอวยพรให้ความรักของเย่หานกับหลี่เซียวเซียวนั้นประสบความสำเร็จค่ะ เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ใช้ความอ่อนโยนของตัวเองแล้วก็ใช้ความอดทนด้วยก็ค่อยๆทำให้สาวที่ตัวเองรักนั้นแบบ มารักเขานะคะเปิดใจให้เขานะคะเรื่องนี้น่ารักมากบทสำหรับเย่หานนะคะก็ทำให้หลี่เซียวเซียวนั้นก็ค่อยๆตกหลุมรักเย่หานเช่นเดียวกันแล้วก็ ไม่นานค่ะทั้งคู่นี้ก็จะคบกันแบบมีภาพของความน่ารักนะคะแต่ทีนี้นะคะสปอยมาค่ะก็แฟนเก่านะคะของเย่หานที่คืออยู่ๆก็หายตัวไปเป็นเวลา8ปีแล้วนะคะอยู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเขานั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของหลี่เซียวเซียวนะคะในขณะนั้นก็ด้วยความจิตใจดีอีกนะคะได้รับบาดเจ็บขณะที่ช่วยผู้หญิงแก่ผู้หญิงชราคนหนึ่งในตอนที่ข้ามถนนนั่นเองค่ะทางด้านของเย่หานนั้นก็รีบไปที่โรงพยาบาลนะคะก็คือจะไป ดูแลหลี่เซียวเซียวนั่นแหละแต่ว่า ก็ไปเจอซ่งจินหรันนะคะซึ่งซ่งจินหรันนั้นอยู่ในห้องน้ำชาเช่นเดียวกันซึ่งตัวละครไอ้ซ่งจินหลันเนี่ยเป็นตัวละครแฟนเก่านะคะของเย่หานเมื่อ8ปีที่แล้วนั่นเองค่ะดังนั้นภาพนะคะในอดีตความทรงจำทั้งหมดเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาในหัวสมองนะคะของเย่หานอย่างแบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คนดูอย่างพวกเราก็น่าจะรู้ไปด้วยนะคะฉากนี้มันเป็นไฮไลท์อยู่แล้วยังไงก็มาค่ะนี้หลังจากที่เย่หานนะคะมา ตั้งเขาเรียกว่าอะไรมาจีบนะคะมาเป็นแฟนกับหลี่เซียวเซียวแล้วเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงไปเยี่ยมนะคะซ่งจินหรันอยู่ค่ะแล้วตัวนางเอกของพวกเราเองนะก็ไปเช่นเดียวกันเพราะว่าก็มีความรู้จักกันดีด้วยนะคะกับซ่งจินหลันเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเย่หานนั้นก็อยากจะรู้ค่ะก็อยากจะรู้ถึงสาเหตุที่ซ่งจินหรันนั้นต้องทิ้งเขาไปคือหายตัวไปเลยเมื่อ8ปีก่อนนะคะคือคนที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยแหละค่ะดังนั้นแล้วเพิ่งมารู้ตอนนี้นะคะว่าจริงๆแล้วซ่งจินหลันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนั่นเองนะคะก็เลยหายตัวไปโดยที่แบบไม่ได้บอกลาเย่หานเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเคมีบำบัดนะคะก็ไม่ได้มี ส่วนในการที่จะเหมือนกับคือมันไม่ได้ช่วยอะไรกับการรักษามะเร็งของซ่งจินหลันมากเท่าไหร่นักก็คือการทำคีโมไม่ค่อยได้ผลนั่นเองนะคะซ่งจินหลันเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่านะคะเธอนั้นจะได้มาเจอกับเย่หานคนรักเก่าของเธออีกครั้งนะคะซึ่งเธอนั้นรักเย่หานจริงๆนะเพียงแต่ว่าเธอก็ไม่อยากจะให้เย่หานต้องมาทุกข์ทรมานกับการที่ได้รู้ว่าเธอนั้นเป็นมะเร็งนะคะมันเป็นอะไรที่น่าเห็นใจเนาะซึ่งต้นฉบับของเกาหลีพวกเราก็ ถ้ามีคำว่าเกาหลีมันก็ต้องมีความรักที่ไม่สมหวังด้วยใช่ไหมก็ซ่งจินหลันก็จะเป็นในแนวนั้นนะคะก็ชีวิตของซ่งจินหลันก็กำลังจะหลุดลอยไปเรียกว่าสิ้นสุดลงค่ะเย่หานเศร้ามากเลยนะเพื่อนๆเย่หานเขาร้องไห้เลยนะคะหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวที่ซ่งจินหลันจากเขาไปเมื่อ8ปีที่แล้วแล้วก็กำลังจะจากโลกนี้ไปด้วยค่ะทำให้นะคะตัวของเย่หานก็ตัดสินใจว่าเขานั้นจะอยู่นะคะมาเฝ้ามาดูมาเหมือนดูแลซ่งจินหลันในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเนี่ยแหละค่ะแต่ว่านะคะเขาไม่ได้บอกถึงเหตุผลที่เขามาอยู่กับซ่งจินหลันไงไม่ได้บอกหลี่เซียวเซียวซึ่งเป็นแฟนคนปัจจุบันนะคะก็เลยทำให้แบบหลี่เซียวเซียวนั้นมาเห็นภาพที่เย่หานนั้นแบบดูแลซ่งจินหลันอย่างดีเลยอะไรแบบเนี้ยคือมาเห็นแล้วก็พวกเราน่าจะเข้าใจอะเนาะ <laughs> เราผู้หญิงอะแล้วเรามาเห็นแฟนที่ไม่ได้บอกอะไรกับเราเลยว่าซ่งจินหลันนี้กำลังจะตายแล้วเขาจำเป็นต้องมาอยู่ดูแลในช่วงสุดท้ายของชีวิตอะไรแบบนี้เพราะว่าเคยก็เป็นแฟนกันมาก่อนเนาะก็ไม่ได้บอกเรามาก่อนทำให้เรามาเห็นเองแล้วก็มาปฏิบัติดูแลผู้หญิงคนอื่นดีอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีความเจ็บปวดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ตัวละครหลี่เซียวเซียวนะคะนางเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่จิตใจดีค่ะก็เป็นตัวละครที่ไม่เคยคิดที่จะไป โวยวายนะคะเอะอะมะเทิงอะไรไม่เคยเลยค่ะเธอมักจะคิดย้อนดูว่าถ้าเกิดเขารักกันแบบนี้อะไรแบบนี้เธอถอยมาดีไหมนะคะซึ่งณจุดนั้นก็หลี่เซียวเซียวก็ถอยออกมาอย่างเงียบๆเลยนะคะถอยออกมาอย่างเงียบๆแล้วก็ทางด้านของซ่งจินหลันค่ะก็ตายจากไปนะคะท่ามกลางสายตาของเย่หานเลยนะคะเย่หานเนี่ยอยู่ข้างเตียงของซ่งจินหลันในแบบถึงวินาทีสุดท้ายที่มีลมหายใจเลยณจุดนี้ก็สงสารเนาะ ก็เป็นอันว่าเขาก็มีความแบบเศร้าเสียใจมากๆแล้วก็ไปที่คลับนะคะที่บาร์นั่นแหละแล้วก็ไปเมาค่ะแล้วหลี่เซียวเซียวด้วยความเป็นห่วงนะคะด้วยความรักเย่หานก็มาลากเขากลับบ้านนั่นเองนะคะแล้วไอ้ฉากที่มันพีคในจุดนี้ก็คือว่าหลี่เซียวเซียวนั้นเพิ่งได้รับอุบัติเหตุนะคะจากการไปช่วย ผู้อาวุโสนะคะผู้หญิงชราข้ามถนนทำให้แขนเธอต้องใส่แบบเฝือกดามอยู่แขนหักนั่นเองค่ะซึ่งพอเย่หานเมาเนี่ยแล้วหลี่เซียวเซียวตัวเล็กไงก็พาเขากลับบ้านเนี่ยนะคะก็ทำให้แขนที่หักอยู่อะที่บาดเจ็บอยู่ของหลี่เซียวเซียวนั้นก็แบบโอ้โหแผลซ้ำเหมือนเดิมอะก็เอาเป็นว่าเจ็บหนักมากเช่นเดียวกันนะคะก็ทำให้หลี่เซียวเซียวนั้นรู้สึกแบบผิดหวังเช่นเดียวกันเพราะว่าผู้ชายเมาเนาะ <laughs> ผู้ชายเมาแล้วก็พูดแต่ชื่อของซ่งจินหลันแฟนเก่าที่ตายไปเมื่อแบบเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยใครจะทนได้ใช่ไหมหลี่เซียวเซียวก็มีความอกหักอย่างสิ้นเชิงเลยเมื่อได้ยินแต่ชื่อของซ่งจินหลันออกมาจากปากที่แบบพร่ำเพ้อละเมอเมา ของเย่หานนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้หลี่เซียวเซียวของพวกเราเนี่ย ก็คิดเช่นเดียวกันว่าความสัมพันธ์คงต้องหยุดลงแล้วล่ะก็คือปล่อยให้ผู้ชายคนนี้เขาอยู่กับความรักของเขาอะก็คือถ้าเขารักซ่งจินหลันเขาทำใจไม่ได้ก็ให้เขาอยู่ไปนะคะส่วนหลี่เซียวเซียวก็จะถอยออกมานั่นเองนะคะเป็นการ ปลอบโยนตัวเองด้วยนะคะก็เป็นวิธีการที่นางเอกใช้นั่นเองค่ะแต่หลังจากที่หลี่เซียวเซียวนะคะตัดสินใจถอนตัวออกมาจากชีวิตของเย่หานแล้วเนี่ยคือวันนั้นเย่หานยังเมาอยู่เพื่อนๆแต่เดี๋ยวหลังจากที่เขามีสติกลับคืนมาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรักแท้ของเขานะคะเป็นใครกันแน่นั่นเองแล้วสิ่งที่เขาคิดนะคะกับซ่งจินหลันนั้นเมื่อ8ปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันผ่านไปแล้วทุกอย่างผ่านไปแล้วกาลเวลามันช่วยลบเลือนอะไรบางอย่างไปนะคะเพราะฉะนั้นความรักแท้ของเขาที่เขาจะต้องรักษาไว้ก็คือหลี่เซียวเซียวต่างหากนะคะเอาละค่ะก็เรื่องนี้ไม่ค่อยมีมลพิษอะไรนะคะก็จะเป็นเนี่ยแค่เนี้ยถือว่าหนักสุดแล้วหนักสุดแล้วสำหรับความสัมพันธ์นะคะของหนุ่มสาวคู่นี้ค่ะเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะไฮไลท์นี้ก็น่าจะมาในส่วนของละครเช่นเดียวกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ